เอาจริงๆนะเรื่องการเลือกเมนอะต้องบอกกันเลยว่ายากมาก
ยาก มีสิบสามอ่ะมีสิบสามหายไปสองแต่เหมือนเหลือเจ็ด
คนจริง
ความสำคัญสิบสาม
อ่า
คนแน่นมาก แล้วมันไม่ได้แน่นแค่เขา
เออ
มันแน่นมาจนจนถึงกะรัตอะ
넌 내 곁에 있는 지금 이 순간을 shoot.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพีค่ะ
นี่ค่ะ
พี่ค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับกะรัตเมาท์มอย อี พี สอง
สามสาม
วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกะรัตเมาท์มอย อี พี สามกลับมาแล้วนะคะกับการที่จะต้องมานั่งฟังพวกเราเมาท์มอยกัน
จริง
ซึ่ง topic ในวันนี้คืออะไรว่าไปสิ
topic ของวันนี้ก็คือ มาเป็นกะรัตได้ยังไง
เออเราสามคนอะเป็นกะรัตได้ยังไงคือมันมีหลายๆคนสงสัยว่าแบบหลายๆคนบอกว่าสั้นมันมีหลายคนก็คือก็น่าจะสงสัยกันแหละว่าเป็นไปได้ยังไงกับการที่เป็นเพื่อนกัน
อ่าเออ
แล้วเป็นกะรัตด้วยกันเออก็เลยจะมาเล่านะคะว่าเส้นทางการเป็นกะรัตของเราเนี่ย
ใช่ เส้นทาง
เส้นทางว่าจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้านะคะเป็นยังไงกันบ้างอะเริ่ม
อ่า เริ่มเลยเหรอกูเหรอ
เริ่มเลยเป็นกะรัตได้ยังไงเริ่มจากคนที่อาวุโสที่สุดใน
โสดสุด
หมอมวลของการเป็นกะรัต
ทำไมเราไม่จาก newbie ก่อนเลยอะเออ
newbie เหรอ
เราต้อง newbie ก่อนสิ
อ่ะจากเรากันเหรอ อ่าดิฉันนะคะเออนี่อ่ะคือต้องเล่าก่อนก่อนว่านิฟกับพีกับวีเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วใช่ปะ
อืม
นี่ก็เหมือนได้แบบอิทธิพลการเป็นกะรัตจากพวกมันอะมาทีละแบบเหมือนหยดลนวันละนิดอะ
ทีละน้อย
ทีละน้อยแล้วก็มีช่วงนึงเนี่ยที่ได้ไปเห็นวีซ้อมเต้นบ่อยเพราะว่าวีอะ cover เป็นแบบ SEVENTEEN อะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็เลยเหมือนแบบได้มีโอกาสไปจะ collab เออ
เฮ้ยจะ collab วะซัน
เขา collab
กูจะอ้วก
จะ collab เออคือจะแบบว่าจะได้ไปไปแบบว่าช่วยเพื่อนเต้นอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปซ้อมแล้วก็รู้สึกแบบเพลงดีจังอะเพลงเซฟอะแต่คือไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จักเซฟมานะคือเรารู้จักเซฟมาตั้งแต่ตอนที่ไปออกเกาะไปเกาะแล้วโดนแบบกระเป๋าใบใหญ่ๆมากๆแล้วโดนแบบไม่ให้เอาไป
อืม อ๋อ ดึงออกมาเลยเกาะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่รู้จักตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรส่วนมาสิงหาปีที่แล้วเนี่ยแหละค่ะพี่
อืม อ่า โดนกระชากเหรอ
กระชากคอเข้าไปเลยอะ
อ่ะกระชากอย่างนี้เลย
มันไม่ใช่แค่แบบค่อยๆแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักไม่มันเป็นแบบทั้ง
อ่า
SEVENTEEN อะดึงกูเข้าไปอะเข้าใจปะ
ตูมเดียว
เออตูมเดียวเลยเอาอยู่เออนั่นแหละถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไรยากกูจำไม่ได้
อ่า
จำคือกูจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่นี้ทักมาหากูบ่อยวันว่าเอ้ยวี่กูดูโกเซมาอีพีสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยที่ปูตันตันคือกูเลยแบบส่งแต่ที่กูส่งลิงก์ยูทูบให้มึงดูเยอะอะแบบจะส่งโกเซส่งรายการที่แบบ
ด้วยซ้ำอ่ะ อ๋อเรื่องของโกเซใช่ใช่ เออ
SEVENTEEN ออกไปตกๆให้มันดูอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปสองวันกลับมาใหม่มึงกูชอบ SEVENTEEN มันหายไปสองวันเว้ยกูจำได้เลยกลับมามึงกูชอบ SEVENTEEN
โอ้โหกูต้องพูดจริงๆมึงกูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหวช่วยกูด้วยที่หายไปสองวันคือไปไล่ดูโกเซค่ะ
แล้วคือแล้วคือแล้วคืออยู่วันหนึ่งใช่ไหมมันเอ่อลงไม่ลง
เออ
story ก็ลง TikTok อ่ะแล้วหน้าโปรไฟล์มันอ่ะมีเป็นอัลบั้ม SEVENTEEN กูแบบแน่
อ๋อใช่ใช่
นี่กูจะแบบแน่ไหนเป็นเป็นกลับมาเนี่ยบอกว่ามึงกูชอบ SEVENTEEN ไอ้นี้อ่ะ
ชอบมากแบบว่าถึงขั้นลงทุนเปลี่ยนโปรไฟล์ใน
ช่วงนั้นอ่ะ
Twitter แต่ว่าถ้า in detail ว่าเป็นใครเป็นติ่งใครมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่าเล่าเล่ากันอีกทีละกันเล่ากันอีกทีอ่ะแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็คือจากเพื่อนๆนี่แหละค่อยๆแบบซึมซับมาช่วง
เรากันทีอ่า อืม
ปีที่แล้ว
อืม
อ่ะต่อมาคุณพีคุณวี่
ต่อคือของวีอ่ะตอนแรกรู้จัก SEVENTEEN ครั้งแรกแล้วพอพีเหมือนกันสมัยแบบผมมัธยมนานอ่ะ
อืม ขอบ
หมดวงจรชีวิต
ไม่แต่คือ
มันค่อยๆกระทบมาอย่างเงี้ยกระทบมา
เออ คือ คือพีคือตอนนั้นจำได้ว่าอยู่บ้านมาบ้านทีนี่แหละทีก็นั่งดูห้องเขียวอ่ะเข้าใจปะใส่ห้องเขียวมานั่งดูห้องเขียว
เออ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 
เฉลย
แล้วคือไม่ขอว่าเลยคือมันนั่งดูคือแต่เราแบบเราก็ตอนนั้นก็ดูเฉยๆแล้วเล่นโทรศัพท์ไปเงี้ยมันดูเฉยๆมันอยู่ก็เสียงแบบนั่งดูคนกระโดดแทมเบอรีนนั่งดูคนแบบห้องเขียวโง่ๆแบบเนี่ยมึงดูอะไรอ่ะมึง SEVENTEEN แล้วก็พูดขาย
นานมาก อืม อืม เออ
แล้วมีการแล้วแรกเรื่องไปด้วยนะมึงวี่กูกูว่ามึงต้องชอบมินกยูแน่ๆเลยกูอยู่วันโอเวอร์ใครพูดกับกูอย่างงี้กูบอกว่าเอาหรอก็เลยรู้จักที่พอเดบิวเดบิวต์มาก็อ๋อคนนี้มินกยูจำได้คนแรกเพราะมันขายอย่างนี้ก่อนรู้สึกว่าเออเพลงก็ดีแล้วก็สุดท้ายพอเรามาต้องเต้น cover นี่แหละแล้วก็ต้องไปเสพ SEVENTEEN เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเต้น cover รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบไปดู วาไรตี้เหมือนกันดูรายการต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดู fancam ดูต่างๆแบบเฮ้ยวงนี้แม่งแบบเก่งว่ะรู้สึกแบบเก่งอ่ะคือทั้งเรื่องแบบเรื่องท่าเต้นคิดท่าเต้นเองพี่มิวสิกแต่งเพลงเองรายการก็ตลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออชอบอะไรเงี้ยก็เลยตามมาแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนกัน
เออ ตั้งแต่ช่วงไหนช่วงไหน
ตามมาอุยโกอุยโกใช่รู้สึกว่ามาแบบมาตามรู้สึกว่าตัวเองเสพเยอะๆคือคืออุยโกใช่
อุโกชิป อ่า โอเค อ่ะถึงตัวท็อป ตัวท็อปของเรา
มึงป่านนี้กะหลัดจะมาตีกูหรือเปล่าเนี่ยกลัวไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่ก็คือพีติ่งมานานมากอะมาดูกันว่าอะไรยังไงเรามีการแบบติ่งมาโดยตลอดหรือเปล่าหรือยังไงอะเล่ามา
เออ พูดว่าเริ่มได้ยังไงใช่ปะ
เออ
เริ่มได้ยังไง พูดจริงๆมันเลือนลาง
<laughs> มันได้
คือพีก็ไม่แน่ใจว่าอะไรที่ทำให้พีไปดูห้องเขียวเหมือนกันแต่มันน่าจะเป็นที่จาก Twitter เนี่ยแหละทุกคนเพราะว่าเอาจริงแล้วช่วงนั้นน่ะอย่างที่เคยพูดกับเพื่อนว่าช่วงห้องเขียวอ่ะมันยังไม่ค่อยมีคนมาทำไลฟ์แบบนี้
อืม ถูก
หมายถึงว่าไลฟ์แบบ real time ว่าอยู่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเซฟตอนนั้นมันมีรายการในช่องโปรแกรมของเกาหลีที่มันจะเป็นไลฟ์สดใช่ไหมที่มันยังไม่มี
จากไอดอลหรือทำอะไรใช่ อืม
V Live อะทุกคน
อืม
เออมันก็คือแบบมันเริ่มจากแบบนั้นแล้วมันก็เลยเหมือนแบบเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเออชอบดูว่าแบบวันหนึ่งมันทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าย้อนไปตั้งแต่ตอนนั้นก็ สองพันสิบสอง
นานอะ
สิบสองสิบสามประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้สิบปี
จำไม่ จำได้จำได้ว่า จำได้ว่าที่พีมาขายมาขายเซดินให้อ่ะน่าจะมห้า
นานกว่าอายุกะหลัดอีกอะ
เพราะว่า
น่าจะมห้าเออก่อนเซฟเดย์
ก่อนเซฟเดบิวต์ประมาณสองปี
ก็คือก่อนเดย์ด้วย
เพราะมันสองพันสิบห้าก็ก่อนเดย์สองปีก็ประมาณสองสิบสามถูกไหม้เออ
เฮ ยสุดมาก
ระระยะทางก็ไม่อาจแบบว่าฉบเฉี่ยวกันไปบ้างอะไรบ้าง
เลี้ยวเข้าซอย
แต่มันมีเหตุผลของมันไงว่าทำไมพี่ถึงไม่ติ่งแล้วอะไรเงี้ย
ทำไมอะ
อ้าวก็ อ๋อเพื่อนๆยังไม่รู้ดีกว่า
เพื่อนๆถามให้เพื่อนๆ
ไม่ก็อย่างที่บอกว่าคือติ่งเซฟมาตั้งแต่ก่อนเดย์จนถึงประมาณปีสองพันสิบ
บูมบูมปะเราหรือตอนเลิกแล้วเลิกยัง
ปีประมาณปีสามคือปีอะไรอะ
สองพันสิบแปดสิบเจ็ดประมาณ
สองพันสิบเก้า แปดสิบ สิบเจ็ดสิบแปดอะประมาณนี้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคือเป็นช่วงที่พีอะ
สิบเจ็ดสิบแปดประมาณเนี้ย
เรื่องในมหาลัยพี่จะแบบวุ่นวายวุ่นวายทำ
วุ่นวื อ
thesis ย้ายนู่นอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากคือทุกคนถ้าใครเรียนมหาลัยก็น่าจะรู้ว่าเวลาเราทำงานโปรเจกต์อะมันจะแบบ
อ่าอ่า take time
คือแบบว่าไม่
แล้วสภาพคือไม่สามารถติ่งใครได้อีกแล้วในชีวิตนั้น
เออคือไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคพักก่อนดีกว่าแบบพักคือแบบพักหมายถึงว่าไม่ติ่งใครเลย
เข้าใจ อืม
อืม
นะคือแบบหายไปเลยก็คือแบบ
ใช่เพราะพี่หายไปเลย
พี่หายไปเลยไม่ติดเลยไหนเลย
หาย หายไปใช้ชีวิตในมหาลัยอ่ะเออ
แล้วที่กลับมาหาเซฟเพราะอะไรรู้ไหม
ดู
เพราะวันนี้กับวี่อ่ะเหมือนเริ่มคุยกัน
เออเออเออ
และเนี่ยมันกลับมันมันเหมือนดึงมันกลับเข้ามาในวงโคจรเพราะมันอ่ะด้วยความที่พีมันรู้จัก SEVENTEEN อยู่แล้วเป็นทุนเดิมรู้จักดีมากด้วยแล้วพอมันได้ยินเราสองคนคุยกันมันก็จะแบบหรอเออเดี๋ยวกูกลับเข้าไปนะมึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่จำได้ว่าเราอะเคยแบบแม่มึงกลับมาดีจำได้ว่ามึงกลับมาดีมึงกลับมาดีอย่างเงี้ย
เออแล้วมันบอกเออเออ เดี๋ยวเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบพูดพูดสักพักหนึ่งรู้ตัวอีกทีมึงกูกลับมาแล้วนะ
เฮ้ยถ้ามันมีแชทคือจะตลกมากเลยอ่ะ
มันคือแชท Carrot Snap คือ Carrot Snap อะมันเคยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ที่เราอะเขียนว่าเซฟเฉยๆอะ
เขียนว่าเซฟสักเดียว อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ
เซฟอะไรอะ
ติ่งเซฟอะไรสักอย่างเออ
ติ่งเซฟ คือมันเกิดจากเอาไว้ส่งรูปเซฟ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นอัลบั้ม
ใช่มีแบบรับฟังพี่จำใครไม่รู้จัก
ใช่ใช่ คือต้องบอกก่อนว่ากลุ่มเนี้ยมันมาจากที่วี่กับนี้อ่ะคือมันคุยกันเยอะแล้วมันก็แบบอยากให้พี่อ่ะคุยด้วยเพราะว่าเผื่อแบบพี่มันจะแบบมึงสองคนอ่ะไม่ควรรวมหัวกันว่ากูอยากให้กูกลับไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตั้งมันก็เลยตั้งกลุ่มแล้วเอาพี่เขาไปอยู่ด้วย
เออก็เลยเนี่ยลาก ดึงเฟิร์ส ใช่ใช่ไม่ถามด้วยนะมึงกูว่าเดี๋ยวดึงพีมาเลยเว้ยกูว่าได้
จำได้
กูว่าได้
พอเข้าไปแล้วทุกคนก็แบบ อีวี่อีสองคนเนี้ยมาคุยกันเยอะสุดแต่พี่เป็นฝ่ายอ่านเพราะว่ายังไม่ค่อย
ใช่ ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อย
สมัยนั้นสมัยนั้นยังยังไม่กลับยังไม่กลับขนาดนั้น
ยังแบบมึงกูยังไม่พร้อมกับอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ส่งกันไปเรื่อยจนกูแบบมึงทำไมรูปนี้มีคน
อ๋อใช่ใช่มันมาจากรูปพี่คุปจำไม่ได้ไม่
โซเชียลคลับ
โซเชียลขับเหรอ
ที่เป็นรูปที่นั่งอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วพี่แกผมยาวอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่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  ไม่แล้วคือเหมือนเห็นรูปนั้นปุ๊บมันก็แบบมึงพี่คุปหล่อว่ะ
พี่ภูมิหล่อใช่กูจำได้เลย
จำได้แล้ว
แล้ว หลังจากวันนั้นในไอซี story มันมีรูปเป็นบีบีบีแฟนแฟนมิกยู twenty-four hour กูอย่างนี้เลยอ่ะ
งงมาก
มันไปตามญี่ปุ่นแล้วว่าล่าสุดอ่ะ
นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของเราสามคนแต่เรายังไม่ได้พูดเลยว่าใครเป็นคนดึงเราเข้ามานะ
เออสวบ
มันยังไงมันซวบอะ
สวบ
คือต้องบอกว่าเซฟเป็นวงที่ identity แบบแข็งกร้ามากเลยว่ะเพราะว่ามาเว็บแรกอะ
อ่า
บอกไม่ถูกอะเหมือนเราโดนสิบสามคนแบบ
อ่า
ยิงอะเข้าใจปะแต่ว่าถ้าคนแรกของนี้เลยนะคนแรกของนี้เลยนะพี่ฉัว
ใช่ อืม
คือตอนที่นั่นแหละตอนที่ เกาะ
อ่า
จริงๆพูดตั้งแต่ตอนซ้อมมาซ้อมเต้นสมัยนั้นแล้วนะพวกมึงก็น่าจะจำได้ไหมว่าแบบว่ามึงคนนี้ใครตาโตเออสองฉันหล่อมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบคนนี้หวานมากเลยมึงก็แบบกูชอบคนนี้ก็ชอบคนนี้แล้วคนนี้แหละคนนี้แหละแล้วก็นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นก็คือชอบพี่ชัวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จำได้ เราเออเออ อ่า อ่า โอเค อาราวี
ส่วนวี่วี่โดนตกเพราะโฮชิเหมือนกันเหมือนกับว่าตอนนั้นอะตอนแรกอะตอนแรกก็ชอบมิงยูเพราะมันขายไงเพราะจากมิงยูก่อนแต่ว่า คนที่ตกเข้าด้อมเลยจริงๆอะคือโฮชิเพราะว่าพอเราไปดูเรื่องเต้นอย่างเงี้ยเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วไงแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เราเต้นโฮชิอะสวย
อ่านึกออก
ชอบแล้วก็รู้สึกเอ้ยเต้นเก่งว่ะพอยิ่งเสพรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยชอบเพราะเพราะเพราะเรื่องเต้นนี่แหละก็เลยเขาก็เลยตกเพราะตกเข้าด้อมมาเหมือนกัน
นึกออก อ่า อ่า
ใช่
มา
เส้นทางการเป็นกะหล่ำช่างยาวนานเหลือเกิน
<laughs> หมายถึงว่าตกใครตก
คนแรกอะ
พี่อูจี
ยูจีเลยเหรอ
อืมพี่อูจีเพราะว่าตอนนั้น
ผมชมพูวะ
ไม่ตอนนั้นที่ตั้งแต่ห้องเขียวแล้วก็คือว่า ถ้าใครอยู่ตั้งแต่ช่วงห้องเขียวมันจะมีห้องแยกเป็นห้อง train ร้องเพลงใช่ไหมคะทุกคนที่มันนั่งเล่นคีย์บอร์ดเอ้ย เปียโนกัน <laughs> แล้วทีเนี้ยมันจะมีช่วงที่พี่อูจีอ่ะเข้าไปซ้อมร้องเพลงคนเดียวแล้วคือ cam ตอนนั้นมันสามารถสลับ cam ได้ว่า you อยากดู cam ห้องเต้นหรือ
อืม
you อยากดู cam ห้องร้องซึ่งตอนนั้นนะห้อง cam เต้นอ่ะมันเล่นกันอยู่คือมันยังไม่มีอะไรเข้าใจว่ามันก็มันก็กำลังเตะบอลกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยสลับไป cam อันเนี้ยความจำแบบดีมากเพราะว่าจำได้ว่าเหมือน
อืม แบบแรก
เหมือนโดนยิงทุกคนเข้าใจเหมือนยิงออกมาจากจออ่ะคือพอเข้าไปดู
<laughs>
cam ร้องเพลงอ่ะคือแบบ
ช็อกไปเลย
พี่
เฮ้ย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 เขินช่วยด้วย
คือมันเหมือนแบบเข้าใจแบบรักผ่านออนไลน์ป่ะ
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> กูกูจะคลิกแล้วกูแบบ
คิมิโนโตะเล็กเลยนะมาแล้วว่ะมาแล้ว
เออกูอย่างเงี้ยก็แบบ แล้วคือพี่แกร้องคือตอนนั้นพี่แกเหมือนจะเริ่มแต่งเพลงแล้วด้วยอ่ะเออมันก็เลยมีความแบบ
อ๋อ
ลองคีย์ลองคีย์นึงอ่ะแต่เขียนทีนึงแล้วก็
ลุกมันลุกมันเนี่ย
ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วกูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันแบบ
เออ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  เก่ง
มันดูมีอะไรอ่ะเออจนกูรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ใครนะใครนะอ๋อจีฮุนโอเคจีฮุนจำอย่างนี้
อ่า ใครอ่ะ เออ
จนก็นั่นแหละจนเดบิวต์ก็ยังอยู่กับพี่อูจีมาตลอด
เออ
เออแต่ว่าชอบไปแวะแวะพูดตลอดว่าเฮ้ยมินก็อยู่หรอจัง
จำได้จำได้
<laughs>
มีแวะนี่ด้วย
แวะมาได้ตลอด
แวะแวะ
มีแวะนี่ด้วยแวะพี่คูปจำได้
กูแวะกูแวะทุกคน
มีแวะพี่คูปด้วย
เฮ้ยจริงนะคือถ้ากะหลัดทุกคนน่ะมาฟังอ่ะน่าจะรู้ว่ามันต้องแวะเว้ยมัน
มันต้องแวะมันต้องแวะเว้ย
มันต้องแวะจริงๆคือแบบ
ต้องแวะ จริงๆ
ถึงแม้ว่าเราจะชมน้องบูว่าน่ารักมาตลอดแต่น้องบูก็มีความหล่อในตัวแบบคือมั่นเข้าใจไหม
ใช คือแบบเอาจริงๆนะเรื่องการเลือกเมนอะต้องบอกกันเลยว่ายากมาก
ยาก
คือแบบ
ยาก
ถามว่าจำเป็นต้องเลือกไหมจริงๆไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าที่มันจำเป็นเพราะบางทีเวลาเราซื้อกูซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
มึงกูไม่มีตังค์ support สิบสามคนแบบกูต้องซื้อเดี่ยวทุกคนเลยกู
ตายดีกว่า <laughs> ช็อก
แต่ว่าถ้าให้พูดจริงๆนะเมนสิบสามคนอะ possible นะถ้ากูมีเงินอะเจอกู
จริง
จริง
เหมือนกัน
จริงจริง
เซฟเป็นคนที่ identity แบบชัดเจนหน้าติ่งอะไรอย่างเงี้ยชอบมากไม่เคยเจอพูดได้ไหมว่าไม่เคยเจอวงไหนที่แบบกูรู้สึกอยากติ่งสิบสามคนขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่มันน่ารัก อืม <laughs> จริง
แล้วเสือกคนเยอะด้วยกูปวดหัว
<laughs> มันไม่เยอะสำหรับเรานะ
ไม่เยอะ
ไม่โน
สิบสามคนคือต้องอยู่สิบสามคน
พอดี
ใช่
เท่านั้น
พอดีแล้ว
หายหายหายหนึ่งคนถือว่าน้อยเลยนะคนอะ
พอดีแล้ว
ตั้งแต่นั้นพี่แปดกับพี่จุนหายไปอ่ะ
ที่ เออที่ใช้ได้หะคนน้อยเลย
เหมือนวงเหลือเจ็ดคนอะ
จริงมึงหายคนไปเยอะเลย
ก็บอกแล้วฮะ
มีสิบสามอะมีสิบสามหายไปสองแต่เหมือนเหลือเจ็ด
คนจริง
มันรีแต่มึงจะได้มาที่เราเปิดแล้วเรามานั่งนับมึงครบปะวะสิบเอ็ดทำไมมันเหมือนเหลือเจ็ดวะมึง
แต่เออมันน้อยมากอะ
แล้วไอ้คลิปที่เขาซ้อมกระหลัดแลนที่มันจะยืนเรียงกันอะ
อ๋ออ๋อนึกออกนึกออก
เหมือนมียี่สิบคนอะคือแบบ
แต่ว่ามีกี่คนมีสิบสาม
สิบสาม เยอะอยู่กันเยอะก็เยอะอยู่กันน้อยก็น้อยไม่พอดี
งง
ไม่พอดีเลย
งงมาก เออนี่แหละก็เป็นเส้นทางกระของเราหรอเฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยพูดถึงกระหลัดแล้ว
ใช่ มันนุกดิบเนาะ
เซเว่นทีน
ไม่แล้วตอนเนี้ยเมนใคร
เอาล่ะ
เอาล่ะ
ตอนนี้เมนใครเออ
เริ่มจากพีก่อนเลย
โอ้เหรอ
เริ่มเลย
คือที่จริงแล้วอย่างที่บอกก็อย่างที่บอกว่าชอบสิบสามคนนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีแบบคนหนึ่งที่มาสะดุดตาเรามากที่สุดอะไรอย่างนี้ซึ่งพีตอนนี้ก็คือ
จริงจริง คิดดี
มีสามคน
อ๋อ
มีสามคนก็คือซอกมินมินกายูแล้วก็น้องบู
อืม
ๆถูกต้อง
สามคนนี้ค่ะแล้วพี่ยูจีไปไหน
<laughs> พี่จียังอยู่แต่ว่าอยู่ในใจ
เวยใจ
นี่เข้าใจพีนะเพราะว่าบางทีเวลาที่เราติ่งใครนานๆอ่ะมันจะเลิกมันจะเลิกแบบเป็นที่ต้องพูดถึงเพราะว่าเรารู้จักเขามากๆแล้วหนึ่งคน
อ่าอาจจะเป็นไปได้
แล้วเราก็แบบแค่เห็นเขาเรารู้สึกแบบใจฟูอ่ะเข้าใจปะเออเพราะว่าเข้าใจเข้าใจพีอยู่
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าพีอยู่กับพี่ยูจิมานานมากอะทุกคน
ตั้งแต่ก่อนเดย์นะทุกคนอย่าลืม
นาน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 เลยแหละจนแบบ
เออถือว่านานมาก
เออนั่นแหละแล้วแล้วคือพอตอนที่กลับช่วงที่กลับมาเนี่ยก็คือไปดูโกเซใช่ไหมแล้วคือโดนซอกมินตบเพราะซอกความเลียว
ตลกอ่ะมันตลก
ความอะไรของซอกมินก็ไม่รู้อะจนทำให้กูรู้สึกเฮ้ย ดูกับแกเป็นไรอะฉันไม่เคยเห็นแกเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยเข้าใจปะความรู้สึกมันเป็นแบบเนี้ยเออก็เลยแบบเออโดนโดนโดนกำตกแล้วก็มินกายูนี่คือพื้นฐานความหล่อแค่นั้นเลย
เขาทำได้ยังไงอะ
มันแล้วประเด็นคือแล้ว
<laughs> คือเราชอบมากแล้ว
แล้วประเด็นคือโดกับไอ้ดีเคอะโตขึ้นเยอะเลยนะแบบจากที่พีดูจากตอน
อ๋อใช่
อ่า
แรกอะ
ใช่
ใช่แล้วก็เออมินกายูอ่ะพี่ชอบ taste เขา
อ่
พีเป็นคนชอบผู้ชายที่แบบว่ามี taste แบบแต่งตัวดีอ่ะชอบถ่ายรูปคือ taste มัน mood ดีอ่ะทุกคนเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยพูดได้ไหมว่ามินกายูคือผู้ชายในสเปค
เอ้ยอุดมคติ
เออคือแบบรูปร่างหุ่นสีผิว
ทุกอย่างใช่หมดเลย
หน้าตา คือ everything อะคือสเปคพีเลย แล้วพีก็เลยแบบเทิดหัวมาโดยตลอด
อ่ะมาถึงน้องเล็กของเรา
ส่วนน้องบู น้องบูอะชอบความน่ารักนุบนิบอะคือน้องน่ารักมาโดยตลอด ตลอดชีวิตที่เคยรู้จักน้องมา น้องน่ารักมีแต่ความน่ารัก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  ก็เลยชอบน้องแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
แล้ว
เลิศ
น้องบูร้องเพลงเพราะโดแกมร้องเพลงเพราะ
눈물이 나는 걸 내가 어떻게
จบ
จบอ่ะมาต่อกันที่วี
ส่วนวีเหรอวีเหมือนกันสามคนเหมือนกัน ชอบสาม lead พี่คูโฮชิอุจี
อืม
อ่ะคือตอนตอนแรกอะโดนตกเพราะโฮชิก่อนที่รู้ใช่ไหมแล้วมันมีช่วงหนึ่งเว้ยที่เราอะดูพี่คูบ่อยมาก
อืม
เออแล้วพอดูพี่คูบ่อยก็รู้สึกว่าก็โดนตกกันคือมีช่วงหนึ่งที่แบบผันไปเป็นเมนพี่คูเลยนะแบบผันไปเลยอะ
ใช่บงมันอะไม่ใช่โฮชินะทุกคนบงมันอะป้ายปิดว่า เอส คู กูงงมากไม่ใช่แค่บงเคสโทรศัพท์มีไหมเคสโทรศัพท์
นานเป็นเป็นเอเป็นโพลารอยด์กูแปะใช่
อะไรสักอย่างอะ
ใช่ที่
เป็นใครรู้ไหมพี่คูปแล้วตอนนั้นงงมากนี่มึงติ่งใครวะกูยังคิดเลยไม่ใช่พี่โฮชิเหรอ
ไม่เป็นกันเหรอไม่เป็นกันเหรอมึงก็เป็นตอนแรกก็เป็นเจียวชัวไม่ใช่เหรอมึงไม่เป็นกันเหรอ
ไม่น่าพูดเลยเข้าตัวแล้ว
ไม่บอก บอกว่าตอนแรกตอนติ่งพี่คูเพราะว่ามันเป็นช่วงที่พี่คูแบบเขาเริ่มแบบเป็นลุคแบบพูดพูดพูดได้ไหมว่าเป็น daddy เลยอะในช่วงหนึ่งช่วงไหนช่วง Fear Getting Closer ที่เขาเสิร์ฟอย่างนั้นนะแล้วแบบคือโคตรเท่อะแล้ว
โอ้ยเวลาพี่พี่คูปเซ็ต
ใช่แล้วคือแล้วมึงก็จะว่าเพลง Fear Getting Closer อะมึงก็จะว่าช่วงนั้นอะคือแบบสุดตีนแบบ
แต่พี่คูปเขา charisma ดีมันโดยตลอดอยู่แล้วอะเขามีความแบบ
เขาดูเขาดูเกรงขามอะพูดไม่ถูกอะ
คือพูดไม่ถูกว่าพี่คูปมีออร่าอะไรสักอย่าง
อัลฟาไง
เออเออเอออัลฟาใช่ใช่แบบ
ไวพอยัง
กลัวไม่กล้าพูดถึง
ส่วนโฮชิก็คือที่บอกไปชอบเรื่องเต้นอยู่แล้ว แล้วก็มันรู้สึกว่าแล้วก็รู้สึกเขาแบบใครพูดถูกอะเหมือนเขาเป็น energy พลังบวกให้กับเซฟอะ
อ่า
แล้วเวลาเราดูอะเราก็รู้สึกแบบเป็นพลังบวกเหมือนกันเนอะปะอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นแหละส่วนพี่อูจีผู้ชายอันนี้ผู้ชายในสเปคเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยรอบเลยว่ะ
เริ่มเลย
คือพี่คือ
เฮ้ยตะกี้คือพีเสียการไปแล้ว ตอนนี้มาพบเจอวีเสียการบ้าง
ไม่แต่ว่าคือเป็นคนชอบคนแบบเงียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าชอบอย่างที่บอกเคยบอกว่าชอบคนเก่ง แล้วรู้สึกอูจีคือเก่งมากแล้วก็เราอะ
ที่สุดในใจ
เอาตรงเราชอบ SEVENTEEN ที่จะติ่งมายาวขนาดเนี้ยเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบแนวเพลง SEVENTEEN ทุกเพลงเลย
อ่า
ไม่เคยมองว่าทางไหนแบบไม่ชอบเลยอะรู้สึกว่าเออคนนี้มันเก่งว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบอยาก
อืม เออ
support เขาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาอยู่บนเวทีก็คือแบบโอ้โหโคตรแบบเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นพี่อูจีใช่ปะแต่พอหลังๆมาก็เงียบๆดูแบบเออจะมีโหดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยชอบเวลายิ่งชอบ moment เวลาเขาอยู่ด้วยกันกับเซฟอะไรอย่างเงี้ยเออชอบ ใช่
ชอบเวลาที่พี่พี่อูจีแบบคือเขาจะเป็นคนเหมือนนิ่งๆแล้วก็ไม่ชอบชอบให้คนมาเกาะแกะอะไรนะ
ใช่ ใช่
แต่คือเซลก็ชอบแกล้งแบบว่าไปแบบกอดไปแบบ
หอ
หอม
ม
แล้วพี่อูจีก็จะแบบคือกูไม่ชอบนะแต่กูก็จะพยายามแบบอืมอะไรอย่างเงี้ย
กูต่อยนะ
อย่า
กูต่อยได้
อย่าเข้ามานะ
และไอ้เครื่องจับเท็จที่ถามว่าชอบให้
จริง
skinship ไหมแล้วนางบอกไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่
포옹을 좋아한다.
노래 포옹 말고요.
아니요.
거짓나면 안아줘야지.
진짜 싫어하나 봐.
แล้วทุกคนบอกแล้วพอมันแบบเป็นเรื่องจริงอะ
เออ
เซฟบอกว่าอ๋อน่าจะจริงสินะ
ก็บอก
อ่ะต่อไปนี้บ้าง
อ่ะ นี่ก็คืออย่างที่บอกว่าเมนคนแรกที่ฉุดเข้ามาก็คือพี่พี่จอร์จ
อ่ะฮะ
คราวนี้เนี่ย พูดได้ไหม
พูดเอ้านี่ก็เสียอาการแล้วนะ
ก็มึงนี่ก็เป็นอย่างนั้น คือเพราะอะไรวะมาจากไหนวะพี่เขามาจากไหนอะพี่จงหันเขามาจากไหนอะ
คือที่ว่า
ไม่รู้
จำไม่ได้อะ
มันมันเริ่มบอกกูว่ามึงจองฮันหล่อว่ะผมมึงไปดูผัวพี่จองฮันมึงบอกแบบมันจะบอกว่ามึงจองฮันก็หล่อนะอะไรอย่างเงี้ย กูเลยบอกว่าเขาสองคนอะคล้ายกันจองฮโยกับจองฮันอะคล้ายกันแต่มึงเชื่อกูผัวพี่จองฮัน is the best อย่างงี้เว้ยแล้วมันก็เริ่มไปดูภาพไอจีไปดูอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม เออกูจำไม่ได้ว่ากูเริ่มจากอะไร
โกเซอะไรอย่างเงี้ย
กูว่าน่าจะ fancam อะไรอย่างงี้ด้วยเปล่า
เลยอะ กูว่าโกเซ
หรอ มันเหมือนมาดูโกเซ
แล้วกูชอบ
อ๋อ
ชอบ character พี่จองฮันในโกเซ
อ๋ออาจจะใช่อาจจะเป็นไปได้
ด้วยอาจจะด้วยแล้วก็พี่จองฮันแบบน่ารักคือกูเป็นคนชอบคน character แบบสมมติว่าเขาจะอยู่คนเดียวเขาจะเงียบๆหมายถึงว่าพี่จองฮันเหมือนจะมีสองสองสอง mood อะ
อ่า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 
ถ้าจะเงียบเขาจะเงียบเลย
อ่าใช่ใช่
เขาจะเป็นคนแค่นั่งฟัง
อ่า
ถ้าว่าเขาพูดก็คือพูดแบบ
อ่า ไม่หยุด
โอเคพี่หยุดอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่หยุด
เออเออเออ
เข้าใจมาแล้วแบบชอบรู้สึกเหมือนแบบคล้ายตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่จองฮัน
โอเค ทุกคนน่าจะรู้จากอาการของมันไม่ต้องอธิบายเยอะ
แปะรูปแปะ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  คือมันรู้ตัวอีกทีอ่ะคือ save พี่จองฮันเยอะมากในมือถือถึงจะแบบมึงกูรู้แล้วว่ากูเมนใครแล้วก็เริ่ม
อืม
ตั้งเปลี่ยนวอลเปเปอร์เป็นพี่จองฮัน
อ่า อ่า
แล้วก็อีกคนนึงก็คือมีสามคนอีกคนนึงก็คือน้องบูเหมือนพี่
ถูกต้อง
คือเราอ่ะตอนแรกเข้ามาเพราะเสียงน้องบูก่อน
อื
อ่า
ม
เพราะว่า
ใจหายใจหายเลย
ไม่ เพราะว่าน้องบูอ่ะเป็นเหมือนเราอ่ะชอบคนเพลงแบบร้องเพลง
ร้องเพลงดี
อ๋อ
พอ
อ่ะเข้าใจ
มึงดูเมสามคนกูอยู่โบโคหมดเลย
โอ้ เหมือนเหมือนกูแต่แต่ว่ามีมีกระยูมาโอเค
เป็นคือเขาเขาต้องห้ามต้องห้ามเออไม่ใช่เขาต้องห้ามเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อโอเค เขาอยู่บนนั้น
เออเขาอยู่แบบนั้น เออคือเป็นคนชอบแบบคนร้องเพลงเพราะแล้วแบบสามคนน่ะคือไทยจะเป็นคนร้องแบบ
เออ
ละมุน
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักจังเลยเออแล้วก็เลยแบบเนี่ยแหละก็มาจากคำว่าน่ารักเหมือนกันแหละแต่คือมาจากเสียงก่อนเสียงคลิปน้องบูเต้นกับน้องชาล่าสุดคือ
อ่า อ่า ต่อยมัมหมี่ฟันหลุด
กูต้องหายใจ
ต้องต้องใส่ฟันปลอม มัมหมี่น้องบูต้องใส่ฟันปล อมแล้วเพราะน้องสามารถซับแร่ได้เลย
คือแบบ อย่าดูถูกเซฟ
น้องบอกว่าอย่ามาเรียกหนูน่ารักปุ้งอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยแหละก็เป็นแบบเส้นทางของเราเกี่ยวกับแบบเมนว่าเมนเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
อ่า
ชอบเซฟอีกอย่างคือเซฟเต้นเก่งมากเลยอะ
ใช่เซฟเต้นเก่ง
กูมองไม่เห็นจุดบอดของ
ของเซฟเลยเหรอ
ของใน member เลยว่าคนไหนเต้นไม่เป็นที่กำลังจะพูดอะคือถ้าเพลงเซฟอะมันไม่ง่าย
ไม่ง่าย
แล้วกูงงว่าทุกคนอะเรียนรู้ท่าแบบชั่วโมงเดียว
ขนาดเพลง
แล้วลุบเลยลุบเลย
ขนาดเพลงแบบออจนาที่มันดูแบบน่ารักน่ารักมันยังแบบฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
หาจริงความสัมพันธ์สิบสามคนแน่นมาก
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วมันไม่ได้แน่นแค่เขามันแน่นมาจนจนถึงกะหลัดอ่ะคือรู้สึกว่าเซฟแบบเซฟกับกะหลัดคือแบบอย่างนี้เลยอ่ะแบบใกล้กันมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็ถึงบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันเยอะคนมันก็เลยมีหลากความคิดคืออย่างที่บอกขนาดเราสามคนแบบมาจากต่าง
ๆตีกันทุกวันนะเห็นอย่างเงี้ย
ต่างครอบครัวต่างสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสิบสามคนน่ะมึงมันก็เลยแบบเออกูก็เข้าใจแหละว่ามันต้องมีการปรับกันเยอะแต่ว่าเขาปรับจนมาเป็นขนาดนี้
ใช่ ที่สุดในใจอ่ะ ใช่
เออเขาอยู่เขาโต
ได้
โคตรแน่น
เขา
มาด้วยกันนะ
อ่ะ
เขา
มึง
โคตรเก่งเลยถือว่าเก่งมากเลยอ่ะ
ถือว่าเก่งมากเออถือว่าเก่งมาก
เขาโตมาด้วยกันอะตั้งแต่เด็กอะ
จริง
แล้วเขาก็คือเหมือนแบบ เหมือนพอเขารักกันแล้วอ่ะเขาก็เอาความรักนั้นที่เขามีเขาก็มาให้กะหลัดอย่างเงี้ยแล้วยิ่งกะหลัดเราเป็นแบบเนี้ยเข้าใจไหม
โอ้ อบอุ่น อยากไปคอนอ่ะ
อยากไปเหมือนกัน
ยังไม่เคยไป
อีโควิด
เฮ้ยเฮ้ยโมโหจริงหน้าตะเกียบหน้าแบบ
โมโห โมโหโควิดทำพี่กูติดจะครบวงอยู่แล้วขาดอีกสี่คนครบวงอยู่แล้ว
เก้าแล้วอะ
วันเนี้ยต้องบอกวันนี้ถ่ายวันที่ไหนอะเราถ่ายวันที่ แปดที่แปดเนี่ยคือข่าวจะได้ติดแค่เก้าคน
อืมแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงอนาคตแต่ขอให้ไม่ติดแล้วกันนะ
ก็ไปเก้าแล้วอะ
ขอแค่เก้าพอเหอะ
เอาละค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักพวกเรามากขึ้นว่าแบบว่าเฮ้ยมาจากอะไรหรอมาจากศูนย์เลยไหมหรือว่าเริ่มเมื่อไหร่ตอนนี้ติ่งใครเมนใครเผื่อแบบเวลาเรามาคุยกันเราจะได้คุยกันว่าเอ้ยรู้แล้วว่าคนนี้เมนใครอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ถ้าใครเมนใครก็มาคอมเมนต์ฝากแบบเขียนกันได้เลยนะเราจะได้รู้ว่าอืมตอนนี้เรามีเมนคนนี้คนนี้คนนี้แล้วด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า รู้เรื่อง ทุกคออะไรอะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันตกได้ยังไงด้วยดีกว่าเล่าให้ฟัง
ใช่ลองมาเล่าให้เรา
เล่าให้
ด้วย
ฟัง
ฟังใช่ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอให้แบบว่า
สี่สิบนาทีเลยกูว่า
หอมปากหอมคอนะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นเนาะใครอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะถ้าทุกคนอยากฟังอะนะเออก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันแล้วก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แช่
กด แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายแล้ว
subscribe แค่นั้นแสดง บ๊ายบาย
รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่ take care นะคะ ไม่แน่คลิปหน้าจะให้พีมาเล่าว่าการติ่งของพีอะที่มันถลำลึกไปจนถึงบินไปเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันยังจำได้อยู่ปะวะ
จำได้ขึ้นใจว่าเหนื่อยมาก
มึงไปกี่ครั้งวะ